สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมแม่พันธุ์หลักของซุ้ม ป.ปิงลาย ฟาร์มนะครับ กราบสวัสดี FC นะครับเนาะ นี่ก็ได้เป็นสายเลือดของซอมีสุวรรณลอยครับ พ่อเป็นขนมครก แม่เป็นสายเยื่อดำนะครับ นี่ครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่ครับ เป็นแม่พันธุ์หลักครับ ชุด VIP ครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังเข้าผสมครับไอ้เจ้าตั๊กแตนนะครับ เจ้าตั๊กแตนนี่เป็นลูกของหมู200ที่ แม่เป็นเยี่ยมูเสือดำนะครับ นี่ครับ กำลังจะเข้าผสมยังบ่ทันได้ขึ้นไข่เลยครับ กำลังก๋อยกำลัง เรียกหาก๋อยเรียกหาตัวผู้อยู่ครับ ทางซุ้มผมก็ได้ ผสมเทียมครับ ผสมแบบผสมเทียมครับ บ่ได้จับกดนะครับ นี่ครับคอกก็เป็นคอก ไม่ธรรมดาเลยครับ กว้างประมาณ 1.20 เมตรยาวก็อยู่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ พามาชมครับ แม่พันธุ์หลัก นี่ครับ สวยครับสวยงาม ไก่สวยงามครับสีขนสวยงามโครงสร้างกระดูกดีครับ แม่พันธุ์หลักทางซุ้มเรานะครับ นี่ครับ นำมาชม แม่นี่ก็กำลัง ผสมเล่งผสม พอเอาลูกอยู่นะครับเพราะว่าคนกับ FC กับจองลูกเขามาเยอะนะครับ แม่นี่ก็เป็นแม่พันธุ์หลักเหมือนกันครับ แม่ VIP นะครับ พอเป็น สามหานครนะครับสายเลือดของเจ้ามหานคร แม่เป็น เขาลือลั่นนะครับ บวกกับเรดาร์นะครับฟังแม่ครับ นี่ก็ยอดจองของลูกไก่ตัวนี้ก็ เยอะพอสมควรอยู่ครับ ตอนนี้กำลังเข่าผสมครับบ่ทันได้ไข่ ยังบ่ทันได้ไข่เลยครับ แม่นี่ยอดจองลูกเยอะครับแม่นี่ กำลังเข้าผสมกับไอ้เจ้าสดิ้งนะครับ เจ้าสดิ้งนี่พอเจ้าสดิ้งนี่คือเยียซิ่งซาเบิร์ดนะครับ แม่ก็เป็น ขนมครก เนี่ยครับสายเลือดของเจ้ามหานคร แม่พันธุ์หลักของซุ้ม ป.ปิงลาย ฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็ได้มานำเสนอให้เบิ่งให้ชม2แม่นะครับ อีกจักหน่อยจะได้เปิด จองลูกไก่อีกครับ นี่ครับทยอยส่งไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้กำลังก้อยหาไก่ผูนะครับ จักหน่อยก็ขึ้นไข่แล้ว ตอนนี้ว่าท่านได้มีไข่เลยครับ จังใดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เป็นพ่อเป็นกำลังใจให้ทางซุ้ม ป.ปิงลาย ฟาร์มได้ทำคลิปต่อไป จังใดก็ขอกราบสวัสดีครับ